พามาเลาะเบิ่งเห็ดนางรมอีกพี่น้อง ว่าเพิ่นสิบ่ออกเนาะ ป๊าด หรือมึง งามงามพี่น้อง ออกอยู่แล้วเนาะ โอ้ย มันสิเอาได้ก็อยู่สูงแท้นี่ อยู่เทิงๆ พุ้นแฮงหลาย ถ้าเอาบ่ได้ดอกอื้อหือ นี่ข้อยสิเอาได้ ข้อยสิหาไม้มา <laughs> หาไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย หาไม้ก่อน ป๊าด คืองามแท้อีแม่ข้อย เว้อ งามโพดงามโพเนาะ แกะจักหน่อยก่อน ได้แล้วปีนเอา ป๊าด งามคักเนาะพี่น้อง จับ อุ้ย อ่อนซ้อน ดึงยังไงล่ะฮะ มันเลาะเบิ่งว่าซั่น เลาะเบิ่งอีกก่อนนะ มันฮ้อนไหมพี่น้อง มันหน้าฮ้อนเนาะ เห็ดนางรมหน้าฮ้อน อุ๊บ พูดอะ ป๊าด แกงอิ่มเลยพี่น้อง แต่ละช่อเดียวก็อิ่มแล้วนี่ พูดนะ อ่อนๆ อยู่พี่น้อง โอ้โอ้ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลง เอาไม้มาไกลขึ้นนี่นี่ อีกช่อหนึ่งบัดนี้นี่ ปีน ยายแม่หมานหมานหมาน สิไปหาเลาะเบิ่งเห็ดหน้าดอกหน้าแล เห็ดหยังก็เอาว่าซั่นพี่น้อง มันฮ้อนเหรอ ได้เห็ดหยังก็เก็บว่าซั่น ก็เลยแวะมาเบิ่ง โอ้ โอ้ แวะมาเบิ่งเห็ดนางรมพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อุ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน โอ้ โอ้ สิตกลง อุ้ย พี่น้อง <laughs> เบิ่งเนี่ย อ่อน อ่อนนี่นี่ นะ เห็ดนางรมประเทศ Germany พี่น้องจ้า ข่อยมาเลาะเบิ่งพุ้นน่ะ เห็นเจ้าเก็บประสานเนี่ย <laughs> ทางข่อยมันออกเป็นบาง ออกเป็นงวดนะพี่น้อง มันบ่ได้ออกต่อๆ กัน แล้วก็หยุดหยุดแล้วก็ออกก็สินะพุ้นน่ะ งามคัก งามงามงามพี่น้อง หาหม่องใหม่ตื่มกันอีกเนาะ ไปหาเบิ่งอีกพี่น้องพุ้นน่ะ อุ้ย เด้อพี่น้องมาหาเลาะเห็ดนางรมนำยายแม่อีก มันอ่อนอยู่จ้ะ เลาะเข้าไปเบิ่งทางในพี่น้อง มันมีก็สิได้เปิดกล้อง บ่มีก็สิบ่ได้เปิด หาเบิ่งเห็ดหน้านอกหน้าแลไปนำจ้ะ เลาะออกเบิ่งทางนอกมันเป็นเดิ่น มันมักออกนำเดิ่นตรงเห็ดหน้าแลพี่น้อง นะ มันใหญ่แล้ว เพราะว่าปล่อยไว้หลายมื้อแล้วพี่น้องจ้ะ ปล่อยไว้ 2-3 มื้อแล้วเด้ มาเก็บโลดเนาะพี่น้อง ค่าเขาเจ้ามาเอาขอนไป เพราะว่าเขาเจ้าตัดขอนนั่นไว้ แล้วเขาเจ้าก็สิเอาไปเฮ็ดฟืนแหมพี่น้อง แล้วสิบ่ได้เก็บ เก็บโลดข้อยว่านี่ มันกำลังอ่อนๆอยู่เนาะ อ่อนๆเลยพอดีกินแล้วล่ะนี่ ค่ะ เพิ่นมายกขอนไปแล้วบ่ได้เก็บจ้อยแล้วเห็ด <laughs> เพราะว่าแถวนี้เขาเจ้ายกขอนไปหลายแล้วที่พี่น้อง เขาเจ้าตัดถิ่มไปปีกว่าหรือ 2 ปีสินะ เขาเจ้าก็มาเอาขอนไป เพราะว่าเขาเจ้าตัดไปเฮ็ดฟืนเนาะพี่น้องจ้ะ ไม้จั่งซี้นะ ขอนเห็ดข่อยเขาเจ้ายกไปหลายขอนแล้วเด้พี่น้อง ก็ลอยล้อไป สิบ่ได้เก็บแล้วเด้นี่ ลอยล้อไป ลอยล้อไปแล้วนี่ นี่ สิบ่ได้เก็บแล้ว มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดนำยายแม่ พอดีไปก็ตัดออกน้อยๆ ขาเพิ่นน่ะพี่น้อง ไปตัดหลาย เดี๋ยวมันสิบ่ทันน้องทากคือเพิ่นว่านั่นแหละ <laughs> ในคอมเมนต์มาอยู่ เดี๋ยวบ่ทันน้องทากที่ไปเก็บ <laughs> เพิ่นว่า เด้อพี่น้องมาเก็บนำกัน งามให้ ก็จั่งเห็ดหูหนูเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เห็ดหูหนูไปวะ คือจั่งเห็ดอันขอนขาว โอ้ย บ่ผิดก็เว้าถืกอยู่หั่น ส่ำบ้านเฮาเขาเจ้าไปเก็บเห็ดบดน่ะเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกีๆ จั่งซี้ล่ะเนาะ เห็ดบดน่ะเนาะ เห็ดบด เห็ดอันขอนขาวน่ะเนาะพี่น้อง คันมือถืกแล้วเพิ่นบ่ใหญ่เด้ พอเป็นกีนี่ มันก็แตกออกนะ ตอนนี้เพิ่นก็มากินแล้วเด้ น้องทากหั่น ห้อยเพิ่นน่ะ นะ ปล่อยเพิ่นไว้ซั่นนี่ มันก็ได้ใหญ่คักเนาะ อุ้ย เสียงคนอยู่ในป่า กำลังพอดีน้องทากมันมากัดมุนอุ้ยปุยแล้วนี่ พันธุ์ขาวๆ เห็ดอันนี้เพิ่นมีหลายสายพันธุ์นี่แม่นมีหลายพันธุ์นี่พี่น้อง 3-4 พันธุ์พุ้นเด้เห็ดอันนี้ อันนึงดอกเขียวๆ ดอกม่วงๆ ดอก อันนี้อันพันธุ์คือจั่งเฮาปลูกอยู่บ้านเฮานี่พี่น้องคือจั่งเฮาปลูกคือจั่งปลูกอยู่ประเทศไทยนั่นเนาะแต่เบิ่งนั้นมันน้อยๆมันหัวแต่สิออกพี่น้องละ ป๊าดมึง เป็นกีเป็นกีอยู่พี่น้องจ้าพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เตะไตพุ่นน่ะ ปล่อยไว้สักก่อนพี่น้องเพราะเป็นกีนี่ กีน้อยเพราะมันจับยาก มันกระเทือนสิเก็บนะ มาเก็บเอาโลดเนาะพี่น้องเพราะว่าข่อยปล่อยไว้3 มื้อแล้วเด้นี่3 มื้อได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง3 มื้อ4 มื้อ3 มื้อนี่แหละมื้อที่3ข่อยพามาเก็บนี่ ปล่อยไว้เดี๋ยวน้องทากสิ เอาไปกินเบิด <laughs> โอ้อ่อนซ้อนอันจุ่มนี่พุ่น ประมาณ4-5 มื้อมาเก็บได้พอดีพี่น้องนี่ นี่ มันเล่มได้อีกนี่ได้เป็นแกงอยู่เด้คันมันเพิ่นใหญ่เบิดนี่พี่น้อง พุ่นน่ะ คันเพิ่นใหญ่เบิดนี่ก็ได้หลายอยู่นี่ได้หลายเติบนะ ได้แกงหนึงพุ่นแล้วนี่จ้ะ หาเบิ่งหมู่ไม้ตึงกันอีกพี่น้องจ้ะ เบิ่งข้างนี้ ก่อน นี่บอกพี่น้อง เก็บเอาโลดได้มาแล้วล่ะ ปัญหาจังสิได้มาบ่ได้มาเว้าอีกก่อน คือจังซี่แล้วนี่ เกือบเป็นบ่ได้มาเก็บบ่ได้มาเก็บกับคลิปอำลำลำอยู่ โอ้ บ่ได้มากับทิพย์แล้วนี่แหละเนาะพี่น้องมันก็เป็นกีนี่ มาเบิ่งต้นนี่ก็ออกพี่น้องแต่ว่าหันออกอยู่ซ้อนึงเด้ ปึ๊บโอ้หับได้พอดี โอ้ หับได้พอดีพอดี <laughs> ออกอยู่ซ้อนึงพี่น้อง นางลม นางลมหน้าร้อน บ่องที่เคยไปเก็บหลายๆก็จะตัดต้นไม้ถิ่มเบิดพี่น้องเขาเจ้าแก่หนีไปเฮ็ดฟืนเบิด ลอยล้อลงไปแล้วป้าเฮ็ดข่อย <laughs> นี่ เอาไว้แต่ไปซุปนี่ก็บ่ทันได้แก่ปานใดดอกพี่น้อง กินได้คือเก่าจ้ะ เห็ดนางรม หาเลาะเบิ่งพี่น้อง หาเบิ่งผักพร้อม หาเบิ่งผักพร้อม หาเบิ่งเห็ดพร้อม อยู่ในลึกๆ พุ้นนะ น่าสิเอาได้บ่ จกเอาได้บ่พุ้นนะ ป๊าด เป็นจีเป็นจีอยู่พี่น้องจ๋า ปัดปัดปัดพุ้นนะ เห็ดนางรมนี่น่ะ พี่น้อง ออกเป็นจีเป็นจีอยู่ในใต้พุ้นนะ มันสิค่อยจกเอาได้นี่ฮะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง สิมุดใต้ขอนเข้าไปเอา สิเอาได้บ่นี่ อุ๊บ อุ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เพิ่นอยู่ใต้ขอนพุ้นน่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ มันออกถี่กันหลายพี่น้อง เป็นจีเป็นจีอยู่ โอ้โห งามคักงามแน่เนาะ เห็ดนางรมหน้าฮ้อนพี่น้อง ก็เคยมาเก็บเนาะ เคยมาเอาอยู่ ป๊าด แต่ก็สิเอาได้ เบิ่งเบิ่งนะพี่น้อง เปลี่ยนแบบใหม่กัน พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ป๊าด ปานเห็ดขอนขาว ปานปลูกไว้ อันเพิ่นอยู่ในหลืบพี่น้อง ติดเป็นจีเป็นจีน้อยๆ อยู่พุ้นน่ะ น้อยข้อยก็สิเอาพี่น้อง กำลังพอดีกินละ ยังบ่นี่ พอได้มากแล้ว ไกลแล้ว นี่ ป๊าด ปานเห็ดขอนขาว เหี่ยเบิด มันเก็บเอาก่อน เสียดายพี่น้อง อ่อนๆ อยู่นี่ เห็ดนางรมหน้าฮ้อน พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เป็นจีเป็นจีอยู่ น้อยเขาก็เอาโลดละ บ่ต้องรอให้เพิ่นใหญ่ดอก ซั่วสิได้มาอีก พุ้นน่ะ เพิ่นอยู่ใต้หลืบพี่น้องจ้า อุ้ย พุ้นน่ะ ป๊าด ปานว่าเห็ดขอนขาวอะโลด อีพ่ออีแม่ข่อย ถืกมือแล้วข่อยสิเอาโลด พุ่นน่ะ ได้ตั้งหลายพี่น้องจ้าพุ่นน่ะ นี่ เพิ่นออกถี่กันโพดพี่น้องนี่นะ นี่ เพิ่นออกถี่กันหลายนะ ออกอันเขาอีหยังล่ะภาษาไทยเฮาเพิ่นออกติดติดติดกันโพดนี่นะ โอ้ยเพิ่นก็เลยดอกน้อยพี่น้อง ข่อยสิมาแย่งเบิ่งทางนี้ให้อีกเด้อพี่น้อง แย่งเบิ่งทางนี้แล้วข่อยสิมาเก็บ แต่มันสิพอเก็บบ่เจ้าว่าพุ่นน่ะ ป๊าดจนสุดขอกสุดขอนเลยพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ แม่นเบิดพี่น้อง ป๊าด เห็ดนางรมเป็นจีเป็นจีอยู่ ว่าแม่นเบิดพี่น้อง แต่ข่อยว่าข่อยสิบ่เก็บข่อยสิปล่อยไว้มันใหญ่เนาะพี่น้องเนาะอันข่อยบ่ลืมข่อยยังสิมาเอา โอ้ยงามคักงามแน่พี่น้องจ๋า โพดโพบักโม่บักแตงเนาะพี่น้องจ๋า ป๊าด งามโพดงามโพ ป